ก็ขอสวัสดีตอนเช้านะคะสำหรับพี่น้องบุคลากรโรงพยาบาลทุกท่านนะคะทุกท่านสบายดีไหมคะ ต้องขออภัยที่เช้าวันนี้จะขออนุญาตถอดแมสนะคะในการเพื่อที่จะสะดวกในการพูด แบ่งปันกับทุกๆท่านนะคะ อยากจะถามคำถามนะคะซึ่งเป็นคำถามที่เราก็คงจะอาจจะตอบได้ง่ายๆก็ได้นะคะถ้าสมมุติว่าระหว่างโทรศัพท์ของท่านหายกับกระเป๋าตังค์หายนะคะท่านจะมองตามหาอะไรก่อนคะ โทรศัพท์เหรอคะ อ่ะทำไมไม่เป็นกระเป๋าตังค์คะ <laughs> ทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์หมดแล้ว <laughs> โอ้นะมันเป็นวิถีใหม่ใช่ไหมคะ ในชีวิตของข้าพเจ้าเองเนี่ย เท่าที่จำได้นะคะทำกระเป๋าตังค์หายเนี่ยประมาณสามครั้ง นะคะสามครั้งในเวลานั้นที่หายเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เดือดร้อนมากนะโอ้ตามหาเดินตามเส้นทางที่เราเคยเดินย้อนรอยอ่ะเหมือนย้อนรอยหาหากระเป๋าสตางค์เพราะว่าในนั้นมี โอ้เอกสารหลายอย่างที่สำคัญนะบัตรประชาชนโอ้คิดถึงความวุ่นวายนะเดี๋ยวต้องไปอืมนะอ่าโอ้มี เอ ที เอ็ม ต้องไปอายัดนะวุ่นวายจังเลยนะแต่ถ้ายุคของเรานี่ไม่น่าเชื่อเมื่อกี้ถามทุกๆท่านเนาะว่าระหว่างกระเป๋าสตางค์หายกับโทรศัพท์หายทุกท่านตอบพร้อมเพรียงเลย นะคะต้องหาอะไรก่อน โทรศัพท์ก่อนนะคะอีกคำถามหนึ่งนะคะอันนี้ไม่ต้องอายนะคะตอบได้เลยนะคะเวลาตื่นนอนมาเนี่ย หาอะไรก่อนคะ อ้าว ทำไมไม่ไปแปรงแปรงฟันก่อนล่ะคะ <laughs> โอ้อันนี้เป็นเป็นคำถามที่น่าคิดใช่ไหมคะว่า ในวิถีของเราเนี่ยมันบางทีก็ พาไปอะนะพาไปนะทำให้เราหาในบางอย่างที่ ทุกอย่างมันมันขมวดเข้าทำให้เราต้องเห็นว่ามันสำคัญนะคะ ตื่นนอนมาข้าพเจ้าเองก็เป็นนะคะเพราะฉะนั้น ก็ควานหาโทรศัพท์ก่อนนะคะว่าเอ๊ะมีอะไรไหมใครโทรมาหรือเปล่านะคะนั่นคือสิ่งที่เรา เป็นอยู่ในขณะนี้แต่เช้าวันนี้อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยกลับมาทบทวนกับคำถามนี้อีกครั้งหนึ่งกับสิ่งต่างๆที่เราดำเนินชีวิตในในขณะที่เรามีวาระนะคะที่จำกัดนะอันนี้เราพูดกันตรงๆว่าชีวิตของเราไม่ได้ยาวมากนะคะโดยโดยเฉพาะทุกท่านทำงานเป็นบุคลากรในโรงพยาบาลรู้เลยว่าชีวิตของเรานะคะมันมันมีเส้นทางที่ไม่ได้ยาวนะคะแต่เช้าวันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องเหล่านี้นะคะแต่กำลังพูดถึงหัวข้อที่ สำคัญนะคะก็คือว่า เรากำลังหาอะไรอยู่ นะคะในชีวิตของเราเนี่ยเรากำลังหาอะไรอยู่เรากำลังตามหาอะไรอยู่ นะคำถามนี้นะคะถ้าเราถามตัวเองนะจะทำให้เราค้นหาความจริงของชีวิตของเราได้ว่า เรากำลังทำอะไรอยู่และสิ่งที่เราทำอยู่เนี้ยนะคะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วหรือยังและ ทำให้เรารู้ว่าที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ยมันจะสูญเปล่าไหมถ้าเราสามารถตอบคำถามนี้ได้ว่า เรากำลังหาอะไรอยู่ในชีวิตของเรานะคะในพระคัมภีร์ มีหลายข้อมากที่พูดในเรื่องเหล่านี้ที่ชี้แนะแนวทางเหล่านี้แต่มีคัมภีร์เช้าเนี้ย นำมาให้ทุกท่านหนึ่งข้อที่พระเจ้าให้สติปัญญากับเรานะคะและถ้าเรารับไว้นี่ก็จะเป็นสติปัญญาให้กับเราจริงๆนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้รับไว้นะคะก็เป็นสิทธิเสรีภาพของเราเนี่ยที่เราจะหา ในสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากจะหานะคะพระคัมภีร์มัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสามพระเจ้าพูดอย่างนี้ค่ะว่าแต่ท่านทั้งหลายจง แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน ก่อนคืออันดับแรก นะคะก่อน แล้วลำดับรองลงมาหรือหลังจากนั้นไปพระเจ้าพูดอย่างนี้ค่ะว่า แล้วพระองค์ ก็คือพระเจ้านะคะจะทรงเพิ่มเติม เพิ่มเติมสิ่งทั้งปวง สิ่งทั้งปวงคือ ทุกๆอย่างที่เรา อาจจะกำลังหาอยู่และเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เรา เห็นว่ามันสำคัญนะคะสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นพระองค์จะเพิ่มเติมให้กับเรา ดังนั้นอย่างแรกเลยนะคะ เรียงลำดับให้ถูกก่อนนะพระเจ้าบอกว่าให้เราหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน ทีนี้ก็มีปัญหาว่า เอ๊ะแผ่นดินของพระเจ้าคืออะไร มันอยู่ที่ไหน Land of God อยู่ที่ไหนนะแล้วความชอบธรรมของพระองค์คืออะไร แผ่นดินของพระเจ้าหมายถึง การครอบครองของพระเจ้าในชีวิตของเราค่ะ พูดง่ายๆก็คือว่าให้เรา มีพระเจ้าก่อนหาพระเจ้าก่อน ให้พระองค์อยู่กับเรา เราเห็นพระองค์ก่อน เรามองเห็นพระองค์ก่อนเราควานหาพระองค์ก่อน อาจจะพูดง่ายๆก็คือว่าให้เรามีชีวิตแบบเป็นคนที่มีพระเจ้า นะคะคนไทยก็จะพูดอย่างนี้ค่ะว่า โอ้ยเดี๋ยวนี้คนเราเทรนใหม่คนรุ่นใหม่เขาไม่มีพระมีเจ้ากันละนะคะ ไม่มี ความเชื่อไม่มีศาสนาแล้วนะคะพี่น้องครับพระเจ้าอยากให้เราย้อนกลับมาคิดอีกครั้งนึงว่าขอให้เรา ควานหาชีวิตที่มีพระเจ้าก่อน นะคะไม่เกี่ยวกับศาสนาแต่เกี่ยวกับการตามหาสิ่งที่สำคัญที่สุดเรียงลำดับให้ถูกก่อนพระเจ้าพูดอย่างนี้ค่ะว่าถ้าเรา ให้พระองค์เป็นผู้ที่เราตามหาอันดับแรกนะคะ ความชอบธรรมก็คือชีวิตที่ เที่ยงตรงยุติธรรมในแบบที่พระเจ้าเป็นจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอัตโนมัติ เราไม่สามารถเป็นคนดีนะคะ เราบอกว่าเราจะทำดีนะคะพี่น้องคะชีวิตที่ ดียิ่งกว่าการทำดีคือชีวิตที่มีพระเจ้า เพราะว่าคนไหนก็ตามที่มีพระเจ้านะคะเขาจะรู้ทันทีว่า พระเจ้าอยู่กับเขา พระเจ้าเห็นเขาเขาเห็นพระเจ้าดังนั้นเขาจะสามารถ ใช้ชีวิตไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเพราะอะไรเพราะจะรู้ทันทีว่าอันนี้พระเจ้าไม่พอพระทัยนะเราจะไม่ทำเราจะไม่พูดเราจะไม่เป็น นะคะ เราจะไม่มีความทุกข์ความเครียดกับการที่ต้องตัดสินใจว่า เจอแบบนี้เราจะเอายังไงดี นะคะ เพราะว่าเรามีพระเจ้าอยู่ตรงหน้าเราดังนั้นเราเป็นคนที่แสวงหาหน้าของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าให้พระเจ้าครอบครอง ความคิดวิถีชีวิตและการควานหาของเราก่อน เราจะรู้ทันทีว่า ชีวิตที่ดีงาม พระเจ้า ให้เราเป็นยังไงมันจะง่ายขึ้น เราจะเลือกในการที่จะพูดง่ายขึ้น นะคะเราจะไม่ต้องเหนื่อยกับการใช้ชีวิตนะคะถ้าเรา หาพระเจ้าก่อน นะคะ ทุกท่านทำได้หมดเลยนะคะง่ายๆเลยการตามหาพระเจ้าในชีวิตของเราทุกๆวันคือ คุยกับพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะพระองค์เป็นพระเจ้าที่โปรดอยู่กับ หนูอยู่กับดิฉันอยู่กับผมด้วยนะครับ พระองค์โปรดนำและครอบครองผมในวันนี้ด้วยนะครับ ตามหาพระเจ้าก่อนสองนะคะ ผู้คน กำลังแสวงหาหรือตามหาอะไรอยู่นะคะและเราอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะที่หาสิ่งที่ผิดทางนะคะ เมื่อกี้เรียงลำดับให้ถูกนะคะ ถ้าเราเรียงลำดับให้ถูกเรามีชีวิตเราตามหา หาชีวิตที่มีพระเจ้าก่อนนะพระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะทรงเพิ่มเติมอะไรคะ ทุกทุกอย่างสิ่งทั้งปวงคือ ทุกอย่างทุกสิ่งอย่าง ที่อยู่ในความปรารถนาในใจลึกๆของเรา ชีวิตเราไม่ต้องเหนื่อยเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่จัดจัดเตรียมพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จะเพิ่มเติมให้หมายความว่าพระองค์ให้อยู่แล้ว เป็นต้นทุน ให้อยู่แล้วนะคะ แล้วพระองค์จะเพิ่มเติมให้ทุกอย่างที่อยู่ในความใฝ่ฝันของเรา แต่ หาพระเจ้าก่อน มองหาพระเจ้าก่อน สองนะคะผู้คนกำลังหาอะไรกันอยู่นะถ้าเรารู้แล้วมันจะช่วยให้เรา นะคะถอยกลับมาและ เริ่มต้นคิดดีๆนะคะ ผู้คนหาเงิน นะคะ แม้ว่าเงินบินหนีอย่างง่ายๆ เงินมีปีกนะคะพระคัมภีร์บอกว่าในสุภาษิตบทที่ยี่สิบสามข้อห้าบอกว่าเจ้าจะเพ่งตาของเจ้าอยู่ที่อนิจจังหรือเพราะทรัพย์สมบัติมีปีก แน่นอน มันจะบินไปในท้องฟ้าเหมือนนกอินทรี เงินเหมือนนกอินทรี หมายความว่าไง นกอินทรีมันเป็นนกที่มีศักยภาพนะคะ นะตาทั้งจิกนะปีกทั้งกระพือใช่ไหมคะมัน มันสะท้อนถึงศักยภาพของเงิน นะและแน่นอนนะคะเราก็อยากจะหาเงินเพราะว่าเงินมีศักยภาพนะคะแต่พระคัมภีร์ขอเราว่า อย่าให้เรา หาเงินก่อนเป็นอันดับแรกในชีวิตของเราหมายความว่าอย่าให้เราควานหาเงินก่อนเป็นอันดับแรกตื่นนอนขึ้นมาก็ควานหาเงินก่อนนะคะควานหาโทรศัพท์ก็ยังดีนะ นะเพราะว่าเงินไม่อยู่กับเราเงินเป็น ทาสที่ไม่ดี นะคะ และแน่นอนเงินเป็นนายที่ เลวร้ายนะคะ และมีปีกด้วยนะพระคัมภีร์บอกว่ามันมีปีกด้วยนะ อ้าวประมาณสองชั่วโมงออกไปข้างนอกเป็นไงคะเงินมีปีกไหม หายไปนะกระเป๋ายุบนะคะ ต้องสแกนนะเงินสดเดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วนะ มันมีปีกอยู่ในโทรศัพท์ด้วยนะคะ คนหาอะไรหาอาหาร เลี้ยงปากท้อง แต่ว่ามนุษย์ไม่เคยอิ่มเลยนะคะดังนั้นอย่าให้อาหารเป็นสิ่งที่เราตามหา อันดับแรกนะคะแม้ว่าอาหารนำความสุขนำความ สุขกายนะคะสุขภาพที่ดีวิถีที่เลิศมาจากการกินอาหารใช่แต่ว่ามนุษย์สามารถอดอาหารได้ นะคะ นานสุด ทางการแพทย์ไม่ทราบนะคะแต่ว่า เขาว่าน่าจะประมาณสี่สิบวันน่าจะได้นะคะแต่อดน้ำ ไม่ได้สามวันไม่ได้ นะคะ ในพระคัมภีร์บอกว่า เรากินผักเป็นอาหารในที่ที่มีความรัก ก็ดีกว่ากินเนื้อวัวอ้วนๆนะ ต้องระบุว่าเนื้อวัวแน่นๆนะเดี๋ยวนี้ก็มีปิ้งย่างอะไรเยอะเนาะ ต้องเป็นพวกพวกโคขุนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ถ้าเรากินเนื้อวัวอ้วนๆในที่ที่มีความเกลียดชัง แม้ว่าเราซื้อมาอย่างแพงนะคะเรามีตังค์ซื้อด้วยนะเราหางานเราหาเงินนะเพื่อที่จะหาอาหารนะคะแต่ว่าถ้าเราอยู่ในที่ที่มีความเกลียดชังหมายความว่าไงในที่ที่มันแฮปไม่ happy นะคะ สูญเปล่าทั้งหมด นะคะเงินที่เราหามาเหน็ดเหนื่อยเรากินไม่อร่อยเลยนะคะดังนั้นพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราใช้ชีวิตแบบแสวงหา ผิด นะคะ หาในสิ่งที่ผิดนะคะเราเรียงลำดับผิดนะทุกอย่าง ดูเหมือนจะสูญเปล่า เหนื่อยเปล่านะคะพี่น้องระหว่างเหนื่อยเปล่ากับสูญเปล่าพี่น้องคิดว่าอันไหนแย่กว่ากันคะ อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะเหนื่อยเปล่ากับสูญเปล่า แย่พอๆกันเลยเนาะนะไม่อยากเอาทั้งคู่นะคะนะคะ ถ้าเราแสวงหา ตามที่คนในโลกนี้มุ่งหากันนะคะ เราอาจจะเหนื่อยเปล่าและสูญเปล่านะคะพระคัมภีร์เตือนเรานะคะ เราหางานเพื่อความสำเร็จใช่ไหมมนุษย์หาความสำเร็จหาเกียรติหาชื่อเสียงนะคะนี่คือสิ่งที่มนุษย์เรา ต่างหากันนะเราอยากเป็นดาวนะคะ อยากเป็นดาวในล้านล้านดวงใช่ไหมคะอ่า หลายคนหานะ และเหนื่อยมากนะคะ ในประการที่สามนะคะพระคัมภีร์บอกเรานะคะว่าให้เราเนี่ยยอมที่จะ หาชีวิตที่มีพระเจ้าก่อนเพราะว่าพระองค์นะคะพระองค์จะช่วยเราพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เงิน เรื่องงานเรื่องอาหารนะคะ พระเจ้าจะเพิ่มเติมให้กับเราหมายความว่าพระองค์จะอวยพรเรา เพราะพระองค์ทรงพอพระทัยในเรา ที่เราหาพระองค์ก่อนนะคะมีชีวิตแบบคนที่มีพระเจ้าก่อนนะคะ ให้พระองค์ครอบครองชีวิตของเราก่อนครอบครองวิถีและความคิดของเราก่อนนะคะเราจะเหนื่อยน้อยลงอย่างมากนะคะมีคน เล่าให้ฟังนะคะว่า มีคนแก่สมัยโบราณโบราณนะเขาก็นิยมขุดขุดดินแล้วก็ฝังสมบัติใช่ไหมคะ ตอนที่ยังทำงานได้อยู่โอ้โหสั่งสมมากมายนะคะทำงานนะคะแล้วก็นิยมขุดดินแล้วก็ฝังฝังเพชรนิลจินดาฝัง แก้วแหวนเงินทองนะคะแต่พอแก่แล้วเป็นไงคะ หาไม่เจออยู่ตรงไหนไม่รู้นะ โอ้โหไม่รู้จะทำยังไงลืมอ่ะ ลืมตลอดชีวิตทำงานเหน็ดเหนื่อยมากนะคะพระเยซูคริสต์พูดอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าท่านไม่อยากเหนื่อยเปล่าสูญเปล่านะคะ แต่ท่านเหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักพระเยซูคริสต์บอกว่าให้เลือกพระองค์ก่อนเลือกพระเจ้าก่อน แล้วพระเยซูคริสต์บอกว่าคนที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาพระเจ้า หาพระเจ้า และพระองค์จะให้เราไปไงคะ คุ้มค่าก็คือหายเหนื่อย และเป็นสุข พระเจ้า จะช่วยเหลือเราและประคับประคองเราทุกเวลา นะคะพระองค์จะดียิ่งกว่าโทรศัพท์มือถือของเรา พระองค์จะดียิ่งกว่า ทุกอย่างที่เราคิดว่าเรากำลังหาอยู่ ชีวิตของเรานะคะเราเหมือนกับดำเนินชีวิตมนุษย์ของเราอยู่เหมือนกับเราอยู่ในช่วงเวลากลางคืน นะคะเรามีแต่แสงดวงจันทร์นะคะมันเหมือนริบหรี่และสีเทาๆนะบางครั้งเรามองอะไรไม่เห็นชัดเจน และเราเดินมุ่งไปข้างหน้าเราทุกๆคนเราต้องการไฟที่ส่องทางเรา เพื่อเราจะมองหาและมองเห็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะและพระเจ้าบอกว่าอนุญาตให้พระองค์เข้ามา อยู่กับเราได้ไหมคือหาพระองค์พระองค์จะมา หาเรานะคะและอยู่กับเรานะคะ พี่น้องคะคำถามสุดท้ายที่อยากจะถามทุกท่าน สมมุติว่าเราทั้งหลายทุกคนเนี่ยนะคะเราไปเที่ยว ทะเลทราย นะแล้วเราหลงทาง นะคะ เราหลงทางเราหาทางออกจากผืนทะเลทรายไม่เจอนะคะ สิ่งที่เรา ต้องการและหามากที่สุดคืออะไรคะ ในเวลานั้นเราต้องการเงินไหม เราต้องการเงินไหมคะ ในเวลานั้นเราต้องการชื่อเสียงไหม ในเวลานั้นเราต้องการอาหารไหม ต้องการแต่ว่า อ่าไม่มีก็ได้ ในเวลานั้นเราต้องการน้ำไหม ต้องการอย่างมากเลยมากที่สุดแต่เรียงลำดับแล้วทั้งหมดทั้งปวงที่อาจารย์พูดมานะคะที่ข้าพเจ้าพูดมานะคะ ชีวิตรอดเราต้องการไหม เราต้องการชีวิตรอดต่างหาก ดังนั้นพระเจ้าบอกว่าใช่แล้วเรารู้ว่าท่านต้องการอาหารท่านต้องการน้ำ ท่านต้องการสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นแต่เราบอกกับความจริงกับท่านว่าเราจะช่วยท่านมีชีวิตรอด ไปถึงปลายทางนิรันดร์กาลด้วยดังนั้นพระองค์จึงขอให้เรานะคะ หาพระเจ้าก่อนนะคะที่นี่มี คำแนะนำในเรื่องของพระเจ้านะเกือบจะทุกวันนะคะในแผนกศาสนกิจนะคะในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะเป็นพระเจ้าที่มอบสันติสุขให้กับทุกท่านให้ท่าน ไม่เหนื่อยเปล่าให้ท่านได้รับการเติมเต็มนะถ้าท่านยอมเรียงลำดับใหม่นะคะพระเจ้าไม่ได้บอกว่า เออไม่ต้องหาอย่างอื่นนะอย่างอื่นไม่ต้องสำคัญนะไม่ใช่แต่พระเจ้าขอว่าถ้าท่านเริ่มต้น มีพระองค์ สิ่งต่างๆที่ท่านปรารถนาที่อยู่ส่วนลึกในใจ พระองค์จะเพิ่มเติมให้นะคะ และพระองค์จะให้เรานั้นมีกำลัง อย่างชนิดที่เป็นกำลังที่พิเศษมากๆเป็น energy ที่แบบเดี๋ยวนี้ยุคนี้เราต้องพูดถึง energy กันเนาะนะนะโดบโดบเข้าไปนะ <laughs> แต่เราโดบแล้วมันมันยังไม่มานะเพราะว่าเราเหนื่อยลึกข้างในกับการหาสิ่งต่างๆในชีวิตของเราเราเหนื่อยมากนะคะพี่น้องคะเราเหนื่อยมากนะคะ หลายคนต้องตื่นแต่เช้านะแล้วก็ตอนเย็นเอ่อตอนค่ำเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพูดว่าตอนเย็นกลับบ้านนะเพราะว่าเราเรียกว่าตอนเข้าบ้านถึงเนี่ยค่ำแล้วนะคะแล้วเราก็รีบอาบน้ำแปรงฟันบางคนไม่ได้แปรงฟันเลยนะนอนเลยทั้งอย่างนั้นเลยแล้วก็ตื่นเช้ามาชีวิตเป็นแบบนี้เราต้องการอะไรกันแน่ค่ะ เราต้องการสันติสุขความสุขชีวิตที่ไม่ต้องเหนื่อย นะและเราต้องการไปถึงปลายทางที่ มีความสุขตลอดไปนะคะความสุขคือสิ่งที่เราต้องการที่สุดนะดังนั้นพระเจ้าบอกว่าหาพระองค์พระองค์ให้แล้วสิ่งต่างๆที่จำเป็นที่ต้องการพระองค์ให้นะคะพระองค์จะเพิ่มเติมให้เรามอบสันติสุขให้ท่านทั้งหลายสันติสุขที่เราให้กับท่านนั้นไม่เหมือนที่โลกนี้ให้ก็คือไม่เหมือนกับที่เงินอ่าเงินให้เรามา อาหารที่เรารับประทานอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างบางครั้งเราก็มี ต้องการความสุขจากการกินนะเศรษฐีหลายคนก็นี่เลยลงทุนนะ เอ่อเรียกว่านั่งเครื่องบินไปใช่ไหมเคยได้ดูข่าวนะคะมีเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะ แต่ละวันเนี่ยต้องมีคิวนะจองตั๋วเครื่องบินไปกินที่ฮ่องกง อร่อยเสร็จแล้วอ้าวหายอร่อยละนะ ไปไหนต่อเนี่ย ใช้เงินเยอะแยะมากมายเพื่อจะ กินให้อร่อยมีความสุขแค่หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวนี้กินหนึ่งชั่วโมงก็ไม่ไหวนะบุฟเฟ่เนาะบุฟเฟ่นะบุฟเฟ่เขาให้เวลาเท่าไหร่นะใครกินบุฟเฟ่บ่อยๆ หนึ่งชั่วโมงครึ่งโอ้กิน โอ้ยเงินใจไปนะ สูญเปล่านะคะพี่น้องคะเรายืนขึ้นเราอธิษฐานด้วยกันนะคะขอให้ทุกท่านที่จะเอามือของเราเนี่ยวางด้วยหัวใจของเรานะคะแล้วก็ถามตัวเองว่าเราหาอะไร เราหาอะไรอยู่นะคะ และพระเจ้าเชื้อเชิญเราว่าให้เราหาพระองค์ก่อน ได้ไหมคะนะคะ ถ้าเรายินยินดีที่จะหาพระองค์ก่อนพระองค์ก็จะเสด็จมานะคะแล้วก็จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้กับทุกท่านนะคะข้าแต่พระเจ้าโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านที่ได้อยู่ที่นี่แล้วก็เวลานี้หากมีท่านหนึ่งท่านใดรู้สึกว่า กำลังมองหาตามหา สิ่งต่างๆในชีวิตทุกความใฝ่ฝันพระเจ้าแต่ว่าพี่น้องเองอาจจะเหนื่อยเหนื่อยมากๆขอพระองค์ทรงเสด็จมาเยี่ยมเยียนพี่น้องของข้าพระองค์ทุกๆคนและขอพระองค์ทรงเป็นอันดับแรกของพวกเขา เป็นอันดับแรกของทุกๆคนขอพระองค์ทรงนำ แล้วก็เพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นที่เป็นความปรารถนาส่วนลึกในใจของทุกๆท่านที่อยู่ที่นี่จะได้รับการเพิ่มเติมจากพระองค์ข้าแต่พระเจ้าโปรดประทานสันติสุข ที่ปกคลุมในใจของทุกๆท่านเพื่อทุกท่านเองจะมีกำลังเรี่ยวแรงในการใช้ชีวิตในแต่ละวันในวาระที่มีอยู่ที่เป็นอยู่นี้เราอธิษฐานทูลขอในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชนฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี
อาเมนค่ะพระเจ้าอวยพระพรค่ะ